วิธีเข้าเฟสเก่าในโทรศัพท์เครื่องใหม่ แบบที่ข้อมูลอยู่ครบ ข้อมูลไม่หายนะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับ มือถือทางขวาจะเป็นเครื่องเก่า เครื่องเก่านั้นนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ Facebook ได้เลยครับ จากนั้นให้กดไปที่ขีด3ขีด เข้ามาแล้วให้กดไปที่ฟันเฟือง การตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เรากดศูนย์บัญชี ต่อมานะครับ ให้เรากดรายละเอียดส่วนตัว จากนั้นให้กดข้อมูลติดต่อ เมื่อกดตามมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราลองมาเช็คดูนะครับว่า ตอนนี้ Facebook ของเราได้ผูกกับอีเมล หรือว่าผูกกับเบอร์โทรไว้อยู่หรือไม่ ก็เราจะใช้อีเมล หรือว่าเบอร์โทรในหน้านี้ในการเข้า Facebook ที่มือถือเครื่องใหม่นะครับถ้ามือถือเครื่องเก่านั้น เรามีอีเมลหรือว่าเบอร์โทรอย่างน้อย 1 ช่องทางแล้ว จะเป็นช่องทางไหนก็ได้เนาะ ให้เรานะครับเข้ามาที่ Facebook ที่มือถือเครื่องใหม่ได้เลยครับ เมื่อเข้า Facebook ครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เรามากดตรงนี้เลยนะครับ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ ต่อมานะครับในหน้าค้นหาบัญชีของคุณ ถ้า Facebook ของเราผูกกับเบอร์โทรไว้ เราก็นำเบอร์โทรนั้นนะครับ มาป้อนในช่องหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ช่องนี้ได้เลยครับ แต่ถ้า Facebook ของเรานะครับผูกเพียงอีเมล ไม่ได้ผูกเบอร์มือถือนะครับ ให้เรามากดค้นหาด้วยอีเมลแทน เสร็จแล้วในช่องอีเมลตรงนี้ เราก็ป้อนอีเมลที่ผูกกับ Facebook เราอยู่ ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับแต่จากตัวอย่างนะครับ ผมใช้เป็นเบอร์โทรแล้วกันเนาะ ก็กดย้อนกลับจากตรงนี้เพื่อไปสู่หน้าเบอร์โทร เสร็จแล้วเราก็ป้อนเบอร์โทรที่ผูกกับ Facebook เข้าไปในช่องหมายเลขโทรศัพท์มือถือให้ถูกต้องอย่างตัวอย่างนะครับ มันเป็นบวก66 เราสามารถพิมพ์เป็น0ได้นะครับบวก66 เป็น0 64 แบบนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ป้อนให้ถูกต้องตามเบอร์โทรของเราได้เลยครับ เมื่อป้อนเบอร์โทรถูกต้องแล้วนะครับ แบบนี้ก็ให้เรากดดำเนินการต่อปุ่มสีน้ำเงินได้เลยครับ หน้าต่อมานะครับ ให้เรากดเลือกไปที่บัญชี Facebook ที่เราต้องการจะเข้าสู่ระบบ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ แนะนำให้กดลองใช้วิธีอื่น เสร็จแล้วในหน้านี้ Facebook จะให้เรายืนยันตัวตน เราสามารถเลือกช่องทางยืนยันตัวตนที่เราสะดวกได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับรหัสการแจ้งเตือนผ่าน Facebook การยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์ การยืนยันตัวตนผ่านอีเมล หรือว่าถ้าจำรหัสผ่านได้นะครับ ก็สามารถมาเลือกหัวข้อนี้เพื่อป้อนรหัสผ่านได้นะครับ หรือว่าเราจะกดไปที่ดูเพิ่มเติม และให้ Facebook ส่งรหัสมาให้เราทางกล่องข้อความ SMS เบอร์มือถือที่ผูกกับ Facebook จากหัวข้อนี้ก็ได้นะครับ แต่จากตัวอย่างนะครับ ถ้าวิธีค่อนข้างจะง่าย แนะนำให้เราเลือกรับรหัสการแจ้งเตือนบน Facebook หัวข้อนี้ได้นะครับแต่ก่อนทำนะครับ แนะนำให้เรากดออก Facebook ในมือถือเครื่องเก่าก่อน จากนั้นนะครับให้เราปัดแอป ปัดออกไปแบบนี้ได้เลยครับ แนะนำให้ปัดทั้งหมดได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดเข้า Facebook อีกครั้งหนึ่ง ในมือถือเครื่องใหม่นะครับ ให้กดรับรหัสการแจ้งเตือนบน Facebook เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินดำเนินการต่อ หน้าต่อมานะครับให้เรารอการแจ้งเตือนที่จะขึ้นใน Facebook มือถือเครื่องเก่า ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับเราก็ลองกดออก และกลับเข้ามาที่ Facebook ดูเนาะ อันนี้นะครับการแจ้งเตือนขึ้นแล้ว เราก็กดเข้าการแจ้งเตือนที่ขึ้นหน้าจอแบบนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับรหัสที่ Facebook ส่งมา 6 ตัวแบบนี้นะครับเหมือนตัวอย่างนี้เนาะเราก็นำรหัสที่เราได้รับมาป้อนในมือถือเครื่องใหม่ได้เลยครับจากตัวอย่างนะครับได้เป็น 910360 ก็ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับเมื่อป้อนถูกต้องแล้วนะครับเราก็กดดำเนินการต่อเพื่อไปสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะสร้างรหัสผ่านใหม่เราสามารถสร้างรหัสผ่านให้ Facebook จากขั้นตอนนี้ได้แต่ถ้าไม่ต้องการนะครับก็สามารถกดข้ามได้เช่นกันครับ โอเคครับถ้าเราใช้มือถือเครื่องใหม่นี้เป็นประจำก็สามารถกดบันทึกตรงนี้ได้ครับ ทีนี้นะครับเราก็สามารถเข้าเฟซเก่าในมือถือเครื่องใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยข้อมูลต่างๆนะครับจะอยู่ครบไม่หายไปไหนเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ได้ติดยืนยันตัวตน2ชั้นอะไรนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเข้า Facebook ได้เลยครับแต่ถ้าเราตั้งรหัสยืนยันตัวตน2ชั้นไว้เราก็ไปยืนยันตัวตนอีกชั้นเพื่อเข้าสู่ระบบ Facebook ได้เช่นกันครับต่อมานะครับแนะนำให้เราออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วให้ปัดแอปทั้งหมดออกไปแบบนี้ได้เลยครับต่อมานะครับให้เรากลับเข้ามาที่ Facebook ในมือถือเครื่องใหม่ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ไอคอน Chat Messenger ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็แนะนำให้กดอนุญาต และกดบันทึก โอเคครับทีนี้นะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานทั้ง Facebook และเข้าใช้งานแชท Facebook Messenger ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการเข้า Facebook เก่าในมือถือเครื่องใหม่เราสามารถใช้งานบัญชีเดิมที่มือถือเครื่องใหม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถทำตามคลิปนี้ทีละขั้นตอนได้เลยนะครับ โอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ